เฮ้ยพิมพ์แล้วไม่เจอไปได้ไง
เริ่มเลย
ไป แล้ว
กูว่าไอพีม
มันจะไป
แม่งรู้คำว่า happy เหรอเว้ยมันเป็นคำศัพท์โบราณแล้วเว้ย
happy happy happy
ทำไมพีมเปลี่ยนรหัสบ่อยจังวะ ใช่พีเหรอวะ
ก็พิมพ์บ้าน
โว้ยตึง ตึง
นี่เล่นกันแล้วยังไม่เข้าเลยดูดิไอ้ปลาโคโลเซียมมาด้วยหวานเจี๊ยบ
เฮ้ย หัวใจวาย เฮ้
นี่เรือเป็น
เฮ้ย
ปลา
โอ้ยเชี่ยนี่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 
โอ้ย
โอ้ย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 ชิบะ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 
ปล่อยผีมันเลย ตุ้ม เตะเลย ปับ
ลงน้ำเลย
ปับปับปับโอ้ยไปละเอ้ยหลบเลยอีก
ลงเลย
แย่งคิวแล้วไอ้นาง
เฮ้ยโดนเต็ม
คิว
อ้าวไอพิมพ์ตายแล้ว
เรื่องอะไรวะ
โดนหลานแก้ว
ไอ้เหี้ยชาเขียวโคตรอร่อยอ่ะ
อ้า
ไม้ ต่อไม้โอ้ยมาดิโอ้ยตะกร้ารัวมารัวกลับ เตะเลย
ไอ้เหี้ยควยกูกดสองเลยกูกดมันกดเปิดแชทส้นตีน
พีทเราต้องใช้คำศัพท์โบราณเลย พิมพ์ต้องพิมพ์ว่าสแลนโรบอกเว้ย
รู้บอกเว้ย
โอ้ยใครล่ะ ตื้อ
กด
แล้วก็
ไอ้เฮียโคตรแรงเลย
หายเองเว้ย
กู
ไม่รู้เว้ยไม่สนละล้านโดนล้าน
เอามา
ดิไปเปิดแล้ววิเศษเปิดทำไม ว้าวว้าว
กูกดเปิดแชท
ไปเลย
โอ้ยชิบหายแล้วแท้
เฮ้ยจนเลยกูไปแล้ว
ไม่ตาย
มึงทำอะไรกูไม่ได้เว้ยเพราะว่า
พูดมากโดนก็
กู กดไม่ได้เว้ย
นี่ไง เฮ้ย เอ้ย
ว่า
เฮ้ย เฮ้ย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 ตึง
ป่วย
เป็นจับปักเอง
เมาส์ออก กลัวเมาส์ออกไม่ได้ไอ้เหี้ย
ไอ้ ไอ้
เอ๊ะอะไรเนี่ย
ดูดิไอ้เหี้ยไอ้ตัวแม่งแปลงร่างเลย
เป็นร่างของสัตว์ โอ้ยเบี้ย
มาดิทางล่างมาไม่ได้กูหรอก
ตัวกูเสียละ
มันไปตายหมด
กูกด skill ไม่ได้วะพีท
เออกูก็ skill ไม่ได้
ไม่รู
ทำไมอ่ะ
้
กูกดไม่ได้
เขาใช้ชีฮาได้
skill ไม่ได้เลย
เลยไอ้เหี้ย อ๋อเฮีย
ปฏิกรรม โอ้ย
ดูดิพิมพ์เล่นไม่เป็น โอ้ยแล้วเปิดเสียหายแขกดี
กระหม่อม
เชี่ยนี่
กูจะไปได้ โอ้
อาด
อะไร
หลบหลีก โอ้ยยังม่อม ดำน้ำแล้ว
อะไร
ดูดิ
แล้วหัวใจวะ หัวใจวายไปตายน้อง
เออชาร์จ
จริงไหมพี
โนเชียฮาร์ด
ทกูกด skill ไม่ได้เฮีย
ทีมเปลี่ยนจากภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษ
อยู่นี่ครับ
เปลี่ยนภาษาเป็นภาษาให้เป็นภาษาอังกฤษอยู่ได้
ไม่ได้เว้ย เปลี่ยน กูเปลี่ยนแล้วเว้ยแต่ว่า กูกดสองไม่ได้เฮีย กด skill อื่นได้แต่มันต้องรอเว้ยกูไม่เข้าใจเหมือนกัน อ๋อ
ดูดิไปใจร้านอ่ะโกรธ
เชียร์หาได้แท็ก
เอ้ยยังม่อม
อ้า
ตรงแมปวะ
เบื่อว่ะ
ไอ้เหี้ยไอพีไม่ใช่ใครโอเคแล้วอ่ะพีดูดิพีมันเริ่มเล่นเป็น
ดูดิพิมพ์โกรธละ
บาจูก้า
ไรอ่ะ ดำน้ำ อยู่ what's up bro
ไอ้กีฬาโหด
ดูดิ ไปลาแกนิวบี้
เออปลารังแกนี่บี้ไว้เนี่ยเกา
เพื่อนผู้ดีเกมอยู่บีเข้ามาแม่งก็โจมตีอยู่ก่อน
วิ่งวิ่งมาละ
อย่าแหก
เชี่ยอะไรวะเนี่ย โอ้ยเปิดตีเลยพีด้า เชี่ยเอาไว้เอา
ตุกวันนั้น
ไอพีมก่อนเลยไอ้เหี้ย เบื่อ
เอาด้วย
ไม่ได้ละ
ช้าก่อนสหาย
อยากโดนต่อยว่ะพิมพ์ไอ้อยากต่อยแล้วไป ดำน้ำ ไอ้ดูตรงนั้น
ดำน้ำ
อยากโดนต่อยอ่ะไป
ดำน้ำ
อยากโดนต่อยอ่ะไปอยากตายว่ะ
เฮ้ยกดเหี้ยเนี่ย
กูเป็นไอออน
เฮ้ย
หลบได้เว้ย หลบได้เว้ยไอ้น้อง
ไอ้เหี้ยพิมพ์ตายเลย
เกมปู
ไอ้เหี้ยไม่ระเบิดตัวเอง เหี้ยกูเดินตกน้ำแน่เลย เหี้ย เอ้าปิงโอ้ตา เบื่อ
กูเปิดแล้วตีพวกมึงก็ไม่กลัวกูไอ้เหี้ยกูเล่นไม่เป็น งง
อื
เออ
ม
แม่ง
ทำไม
มันโกย
ตั้งแย่งคิวเลย เดินหนีแล้ว
อย่าไปรู้ไปกูเล่นไม่เป็นไอ้เหี้ย ทำอย่างนี้อ่ะ มึงดูดิ
ปีที่ก่อนเลย
โอ้โห
โอ้ย
ทำอะไร
ไอ้ดำชีวิตมาละ
ทำไมเหรอ
ตบเลย
กูไม่รู้ปล่อยให้พวกมึง
ไอ้เหี้ยติดกูยืดเลย แอคเอฟโฟชั่นคุณนายไอ้เหี้ยชี้หายใจระเบิดเป้าหมาย ไอ้เหี้ยนี่
กำลังไป
โอ้ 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 อู้จอด
ล้าแบบ
กูปาเลย เฮ้ยตื้อตึง เฮ้ยหอยฟีฟ้ามือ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  เฮ้ยกูไม่ตายกูไม่ตาย เบื่อว่ะ
เรียกไปแม่งโมเสียหมาโดดหนาไม่ได้แล้ว
กูพักคนตกน้ำไม่ได้แล้ว เรา เปิดก่อนได้ปู
เตรียมมัว
เปิดก่อนได้ปูอ๋อ จำไว้
ผี
ต่อยรัว
โดน โจมตี3 ครั้ง
เอ้ย มึงดูมันเกม
โอ้ย
อะไร
น้อง
คอมโบหนึ่ง เคาน์เตอร์
อีเกียนกูน้อง
ผี
ดูดิเดี๋ยวมึงไม่มาหลับให้กูอ่ะโอ้ยคิวกู
เออ เออก็มา มา ไม่ต้องคิวละ
ไป ไป อะไรไม่ทำแล้วไปดึง
อย่าตีมัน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 น่ากลัวน่ากลัว
โอ้ยมึงแท็กซี่กู ที่นอนหลังง่วง
กูคิดทำอะไรกู
<laughs> ก็ตีให้เลย
ง่วง ง่วงเลย
คิดโกง
กูตีให้เลยเว้ย ไม่ต้องพูด
รอแล้ว
พี่ไม่ตี พี่ไม่ตีพิมพ์อย่าตีอย่าตีอย่าตีตัวอย่าตีตัว
อะไร
อะไร
จะตีตูน ตายแล้วไอแฮดโนเอนมีเฮ้ยอะไรอะ
ไม่ตีกูมันคิดจะดีแล้วหรอ
<laughs> ไม่ตีไม่ตีพี่อย่าตีพี่อย่าตีพี่
อย่าตีพี่อย่าตีพี่อย่าตี
แม่ ไอ้ยืดเลย
แกแก้แค้นเหรอ น้อง
พี่อย่าตีมัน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 เอาเลยพิม
โอ้ โอ้อย่าง
<laughs> คอหลุดเลย
กูง่วงเหรอ
เอา
กูหลับเลยเว้ยกูหลับละ ไม่ไป ถ้ากูโดนฆ่าอันตี โตก็ได้อันตีใหม่เว้ยน้องอ้างไม่ มึงคิดอะไรมึงจะเอาตีกูเหรอ
ใช่กูก็จะโจมตีมึงเว้ยเฮีย มึงคิดทั่วการที่มึงจะตายอนาถเว้ยโอ้ยแม่มึงไอ้เฮีย ออกเกม เฮีย
やったぞ、発動したぞ。